อ๋ออันนี้พี่คั้นไว้แล้วใช่ไหมคะ
คันแล้ว
เป็น45นะ
ครับ แค่หรอกแค่ร้านมันไม่น่าดู
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ คันไปแล้วนี่คันเมื่อกี้นี่เอง
อ๋อ
ครับ
แก้วใหญ่นี้แก้วเท่าไหร่อะคะ
25
โอ้แก้วใหญ่มากเลยอะ
ใช่เดี๋ยวผมใส่น้ำแข็งแค่หน่อยเดียวเอง
อ๋อแบบเข้มข้นเลย
ใช่
อันนี้กี่ออนนะพี่
32 32ออนแต่สีอาจ
อ๋อ 32 ออน
32ออน แต่สีมันอาจจะเข้มหน่อย
ไม่เป็นไรแบบสด
เอานี้สองขวดเนาะ
อ๋อเป็นขวดก็มี
นี่ครับ
อันนี้ก็คั้นสดเหมือนกันเหรอคะพี่
ครับการสดเหมือนกัน
แล้วอันเนี้ยที่คั้นสด กินได้กี่วันนะพี่ใส่ตู้เย็นนะ
ช่องฟิตต้องใส่ช่องฟิตนะ
อ๋อแช่ฟรีซ
ใช่ เล็กใหญ่ครับ ช่องฟิตก็ได้ประมาณ3 วัน
อ๋อ
ครับ แต่ตู้เย็นข้างนอกไม่ได้นะ
เดี๋ยวหนูจะลองแก้วเอ้ยจะลองแบบขวดด้วยดีกว่า
ใส่น้ำแข็งไม่เต็ม
จะซื้อไปกินโรงงานแช่ฟรีซไว้
เล็ก ต้องฟิตไว้อย่าใส่ข้างนอกนะ
ค่ะ
ข้างนอกมีผักมีปลา มีผลไม้เนี่ยความเย็นไม่ถึงแน่
อ๋อ
เสีย ครับ
พี่ใส่น้ำแข็งแบบไม่เต็มด้วยเนาะ
ไม่เต็มผมต้องการให้ลูกค้ากินเยอะๆไม่ใช่ดูดพืชเดียวหมด
ดีมากเลย บริการแบบเต็มที่เลย
เพราะผมเคยไปกินมาแล้วอ่ะ
ใช่ไหม
หิวน้ำมาเนี่ยดูดพืชเดียวหมดละ
ใช่
ก็
น้ำอ้อยคั้นสด
เดี๋ยว อันนี้
100%หวานหอมอร่อย10
ครับ
บาท20 บาท อ๋อนี่ไงมีสรรพคุณด้วย
ครับเดี๋ยวผมเอาไปส่งครับแป๊บนึงเดี๋ยวผมมา
ได้ค่ะได้ค่ะ
ไม่ได้ร้านมันไม่มี
อุดมด้วยสารอาหารแคลเซียมโพแทสเซียม มีเอนไซม์ช่วยป้องกันฟันผุ มีน้ำตาลน้อยกว่าน้ำอัดลมหรือพวกน้ำหวาน หวานจากน้ำตาลไม่มี อะไรอะวิตามินเกลือแร่ใดๆ ให้แคลอรี่สูง หวานจากน้ำอ้อยอุดมด้วยวิตามินและเกลือแร่ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายให้แคลอรี่ต่ำมีดัชนี อะไรอะ ไกลเซมิกต่ำ ปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน
ตอนนี้มัน
พี่ไม่ได้ปั่นอีกแล้วเหรอ
ผมไม่ปั่นอีกแล้วเพราะว่าผมมันหมดแล้วที่เตรียมมาไว้อ่ะ
อ๋อ
ถ้าอยากดูปั่นต้องประมาณ ตอนเช้าอะครับ
อันนี้เพิ่งปั่น
หรือไม่ก็บ่ายปั่นสองรอบ ผมจะปั่นสองรอบปั่นเช้าแล้วก็ปั่นบ่าย
เหรอ อันนี้พี่ขายเช้าเย็นใช่ปะ ตั้งประจำใช่ไหม
ก็ เช้า ปกติจะมาเช้าแล้วก็เลิก บ่ายสามแต่วันเนี้ย
อื ม
ผมจะอยู่ที่แฟลตประมาณอาทิตย์ละ2 ถึง 3 วันตอนเย็นนะ
เอาเหรอ
ครับ บางวัน
หนูนึกว่าพี่จอดประจำ
ตอนเย็นนะอยู่เป็นบางวัน
อ๋อ
บางวันมาไม่เจอผมไหมเจอไหม
เจอ
สมมติว่ามาอย่างพรุ่งนี้ผมก็ไม่อยู่แล้ว
อ๋อ พี่ตักให้หนูเลย
เอาไปไหน
เอาแก้ว20แล้วก็
ครับ
ที่เป็นขวด
คนละ10 บาท
ขวดละ10 บาทสองขวด โอ้ย
วันศุกร์ วันศุกร์เดี๋ยวมา ศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม แล้วพี่ไปรับอ้อยมาจากไหนอะคะพี่
อ้อยชลบุรีครับ
ชลบุรี
ครับ แล้วก็จะมีอ้อยสุพรรณเป็นบางล็อต
เขามาส่งหรือว่าพี่ไปรับเองคะ
อ้อยสุพรรณเขามาส่งอ้อยชนผมไปรับเอง
รับมาเป็นตันเลยเหรอพี่
ไม่ถึงเอามาทีละ500 โล
อ๋อเขาก็มาส่ง
ถ้ามาเป็นตันเดี๋ยว ขายไม่ทันมันจะแดง
เอาแล้วถ้าเกิดว่าเขาเอามาส่งพี่ อยู่ได้กี่วันนะคะพี่หมายถึงว่ามันมีน้ำตาลอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ ถ้าอ้อยอ่อนก็ประมาณ5 วัน ถ้าอ้อยแก่ก็3
อ๋อ
วัน
ถ้าเอาไว้มันจะแบบบีบน้ำตาลบีบน้ำไม่ออกใช่ไหมพี่
มันจะแดง
อ๋อเหรอ
ข้อมันจะแดง ข้อแดงปุ๊บ พอเราบีบน้ำปุ๊บมันก็มีกลิ่นบูด
อืม
เออ
โอเค
ข้อมันจะแดง
พี่
ลองชิมดู
ได้ค่ะ ยกยกยกพี่
ฮะยกเลยเหรอ
ใช่หันมา
เห็นหน้า